Gold spot บวกร่วม 20 ดอลลาร์ เหตุ CPI ลดคาด FED ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น แต่ทองไทยร่วง 200 หลังบาทแข็งค่าขึ้น 50 สตางค์ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around ก็เว็บไซต์ GoldAround.com GOLDAROUND วันนี้พุธ 15 พฤศจิกายนเมื่อคืนตัวเลข CPI สหรัฐเดือนตุลาคมก็ลดลงนะครับทำให้คาดการณ์ว่า FED จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับขณะที่ทองไทยเองเช้านี้ลดลงไป 200 บาทนะครับโดยราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันอยู่ที่ 33,050 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,950 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 33,550 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,351 บาท 44 สตางค์ราคาทองคำไทยยังได้รับแรงกดดันจากที่เงินบาทแข็งค่าแรงขึ้นเลยนะครับแม้ว่าราคา gold spot เมื่อคืนนี้จะปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ตามโดยเงินบาทเช้านี้ปรับตัวแข็งค่าตามทิศทางตลาดโลกหลังดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักนะครับเนื่องจาก bond yield ปรับตัวลดลงหลังตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเดือนตุลาคมออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะครับทำให้ตลาดมั่นใจว่า FED จะยุติการปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้และยังมีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับเป็นช่วงไตรมาส 2 ปีหน้าส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้คาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบ 35.45 ถึง 35.70 บาทต่อดอลลาร์นะครับทั้งนี้ SCD Gold ระบุว่าหลังจากมีการประกาศตัวเลข Core CPI ของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ส่งผลให้ราคา gold spot ดีขึ้นไปพักตัวในโซน 1,961 ถึง 1,966 ดอลลาร์ขณะที่เงินบาทปรับตัวลงมาอยู่ที่ 35.50 บาทต่อดอลลาร์นะครับทำให้ราคาทองคำไทยเริ่มเห็นการหลุด 33,000 บาทและก็ยังอยู่ในเทรนขาลงในภาพใหญ่นะครับทำให้ทุกๆครั้งที่มีการเด้งขึ้นก็จะมีแรงเทขายสลับเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับหลังจากเข้าใกล้แนวรับทั้งนี้ SCD Gold ให้แนวรับทองคำไทยที่ 32,900 และก็ 32,750 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 33,200 และก็ 33,400 บาทเรามาดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดตลาดบวกขึ้นมา 18 ดอลลาร์นะครับราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 1,970 ดอลลาร์โดยราคา gold spot ได้แรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ที่เมื่อคืนนี้ลดลง 1.49% มาแตะที่ 104.053 นะครับหลังสหรัฐเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนตุลาคมปรับตัวขึ้น 3.2% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับต่ำกว่าที่คาดการณ์ที่ระดับ 3.3% และต่ำกว่าเดือนกันยายนที่ระดับ 3.7% ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานหรือว่า Core CPI เดือนตุลาคมปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.0% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับต่ำกว่าที่คาดการณ์ที่ว่าจะเพิ่มขึ้น 4.1% แล้วก็ต่ำกว่าเดือนกันยายนที่ระดับ 4.1% เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยดัชนี CPI ออกมานักลงทุนก็ให้หนักถึง 100% เลยนะครับในการคาดการณ์ว่า FED จะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ในการประชุมเดือนธันวาคมปีนี้นะครับแล้วก็เดือนมกราคมปีหน้าในการประชุม FOMC นะครับแล้วก็นักลงทุนให้น้ำหนักถึง 65% ที่ FED จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 5% ถึง 5.25% ในการประชุม FOMC เดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับโดยตัวเลขดังกล่าวก็เพิ่มขึ้นจากระดับ 34% ที่สำรวจเมื่อวันจันทร์นี้นะครับแล้วก็การปรับลดดอกเบี้ยก็คาดว่าจะเร็วกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้คือเดือนมิถุนายนปี 67 นะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้สหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนตุลาคมนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% จากที่เพิ่มขึ้น 0.5% ในเดือนกันยายนนะครับเมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็มียอดค้าปลีกเดือนตุลาคมคาดว่าจะลดลง 0.3% จาก 0.7% ในเดือนกันยายนนะครับแล้วไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold บอกว่าเมื่อวานนี้ตัวเลข CPI และก็ Core CPI เมื่อเทียบเป็นรายปีออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ทั้ง 2 ตัวนะครับจากที่คาดไว้ 3.3 และก็ 4.0 ตามลำดับประกาศจริงออกมาแค่ 3.2 แล้วก็ 4.0 นะครับผลักดันให้ราคา gold spot ดีดตัวแรงขึ้นมาแต่ระดับ 1,970 ดอลลาร์ก่อนจะย่อตัวมาปิดตลาดที่ 1,963 ดอลลาร์ทั้งนี้ sentiment ของตลาดก็ยังอยู่ในกรอบการ rebound เช่นเดิมนะครับเพียงแต่ได้จังหวะตัวเลขสนับสนุนช่วงบวกมากกว่านะครับการคาดการณ์เดิมก็เป็นแรงผลักดันให้เพราะว่าผลของ2ตัวเลขนี้ยิ่งทำให้ตลาดเชื่อมั่นว่าการประชุมเฟดในรอบหน้าก็คือเดือนธันวาคมนี้นะครับจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแม้ว่าเฟดยังไม่ปิดประตูการขึ้นดอกเบี้ยก็ตามนะครับแต่ก็ยังพอมีเวลาให้พิจารณาข้อมูลหลังจากนี้ประกอบได้อีกนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง Shining Gold แนะนำให้ rebound Open Short จุดใดจุดหนึ่งระหว่าง 1,966 ถึง 1,974 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เผื่อจุดเฉลี่ยที่ 1,983 ดอลลาร์หากมีปัจจัยทำให้ราคา rebound ขึ้นเป็นแนวดังกล่าวได้นะครับแล้วก็มีจุด SL ที่ 1,995 ดอลลาร์ส่วนแนวรับให้ไว้ที่ 1,955 1,946 แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์ขณะที่อินเตอร์โกระบุว่าราคาทองคำปรับตัวหลุด 33,000 บาทหลังเงินบาทแข็งค่าลงมากถึง 50 สตางค์นะครับ เนื่องจากดอลลาร์อ่อนค่าหลังตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเดือนตุลาคมออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ bond yield ปรับตัวลดลงนะครับทำให้คาดการณ์กันว่าเฟดจะยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกทั้งมีแนวโน้มจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นด้วยนะครับโดยอินโกแนะรอซื้อที่ 1,950 ดอลลาร์หรือว่า 32,800 บาทแล้วก็ไปรอขายที่ 1,970 ดอลลาร์หรือว่า 33,200 บาทด้าน YLG มองว่าแม้ว่าราคา gold spot จะฟื้นตัวขึ้นแต่ก็ยังคงเห็นแรงขายทองกำไรสับเข้ามากดดันราคาไว้นะครับหากวันนี้ราคาปรับตัวขึ้นต่อในกรอบจำกัดแนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขายทำกำไรระยะสั้นหากราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านโซน 1,977 ดอลลาร์ได้ฐานะขายตัดขาดทุนหากราคาผ่านแนวต้านดังกล่าวนะครับแล้วก็เน้นทำกำไรจากการแกว่งตัวโดยปิดสถานะขายทำกำไรหากราคาปรับตัวลดลงไม่หลุดแนวรับ 1,954 ถึง 1,943 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ครับให้แนวรับรายวันที่ 1,955 ถึง 1,950 ดอลลาร์แล้วก็ 1,935 ถึง 1,930 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 1,970 แล้วก็ 1,980 ถึง 1,990 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดและก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ